Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันเสาร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำช่วงเดือนกันยายนกันนะคะ ว่าชาววันเสาร์กันยายนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ภาพรวมของชาววันเสาร์ตลอดทั้งช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ เรื่องโดดเด่นมากๆของคุณเลยเนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความเมตตาความรักเสน่หาแรงดึงดูดเพศตรงข้าม หรือการได้รับความรักจากคนรอบข้างบริวารนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไร คุณก็จะได้พบเจอกับคนที่มีความจิตใจดี พร้อมที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณ คนที่เขามองเห็นถึงคุณค่าในตัวคุณ ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีคนชื่นชมและรู้สึกยินดีในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ และจะได้รับความยุติธรรมกับโลกใบนี้นะ หมายความว่าสิ่งใดที่คุณทำดี คุณก็จะได้รับความดี ได้พบเจอคนดีๆ คนที่ศีลเสมอกันนะคะ ได้พบเจอกับเหมือนกับ ลู่ทางที่ดี เห็นหนทางที่ดีในการที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไป คือตลอดทั้งช่วงเดือนกันยายนเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ดีมากๆในทุกๆเรื่องเนาะ เพราะมี8ดาบมันบ่งบอกถึงอาจจะมีบ้างแหละที่เราจะต้องใช้ความอดทนในการรอคอยกับสถานการณ์บางอย่างที่บางทีเนี่ยเราก็ยังทำอะไรไม่ได้ นอกจากการยอมรับบางทีปัจจัยภายนอก อุปสรรคที่เรายังไม่สามารถไปกำหนดมันได้ มันยังทำให้คุณจะต้องอยู่ แต่เชื่อค่ะว่าชาววันเสาร์เนี่ยคุณจะอยู่ด้วยความรู้สึกที่มองว่าสิ่งที่กำลังอยู่กำลังยืนเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นโอกาสที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่ได้มาอยู่จุดๆนี้มันจะเป็นสถานการณ์ประมาณนั้น คือเราจะไม่ค่อยมีพลังงานลบ ไม่ค่อยมีความน้อยใจเกิดขึ้น แถมก็ยังจะพยายามเหมือนมองหาทิศทางใหม่ๆที่มันเหมาะสมกับโชคชะตาของเรามากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นเดียวกันเนาะ ตลอดทั้งช่วงต้นเดือนเนี่ยเรื่องเงินเด่นมาก หลายท่านมีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้เงินก้อนนะคะ มีลาภลอย ได้เงินจากครอบครัว ได้เงินจากความรักเสน่หา ได้เงินทิป ได้เงินพิเศษ คนรักมีของมีค่ามาให้ หรือเวลาที่มีใครเข้ามาจีบเนี่ย ก็เข้ามาจีบแบบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณ เขามองว่าคุณมีค่า เขาให้เกียรติคุณนะคะ หรืออาจจะได้เงินรางวัลพิเศษจากครอบครัว เงินที่ รู้สึกว่าเขาเมตตาเรา ครอบครัวอยากให้ ใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสว่าจะได้เงินโบนัสพิเศษนะ หรือถ้าทำงานค้าขายก็อาจจะมีเงินส่วนต่างจากคู่ค้าหุ้นส่วนลูกค้าให้ทิป หรือว่า ทำธุรกิจแล้วมันมีส่วนลด คือเป็นเงินแบบที่เรารู้สึกว่ามันได้มาเพราะความโชคดีประมาณนั้นนะคะ ชาววัน เสาร์ นะ หลายๆท่านเนี่ยในช่วงประมาณต้นเดือนเนี่ย คือคุณเนี่ย ที่ผ่านมาหลายๆท่านอาจจะเจอกับความรู้สึกที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จก็ได้เนาะ คือได้โอกาสมาแต่ว่ามันยังเหมือนกับสานต่อไม่สุดทาง ทำในสิ่งที่เรา ยังมองไม่เห็นปลายทาง ไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีไหม หลายท่านก็เริ่มเหมือนกับมองหาทิศทางใหม่ๆในการดำเนินชีวิตและ เริ่มอยาก เปลี่ยนเส้นทางชีวิตและเริ่มไปหาที่ปรึกษา เริ่มพยายามหาข้อมูลเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ อาจจะไม่ได้ไปลงเรียนเป็นวิชาการ แต่บ่งบอกถึงเริ่มหาอาชีพใหม่ให้กับตัวเองและเริ่มดูตัวเองแล้วว่าตัวเองถนัดอะไรชอบอะไรนะคะ ไปฟังความรู้ใหม่ๆ ความรู้ในการลงทุนบ้างแหละ ความรู้ อาชีพเสริมนะคะ หรือว่าหลายท่านก็อาจจะมีโอกาสในการลงเรียนวิชาชีพเสริมเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นทักษะใหม่ๆในการมีอาชีพติดตัวนะคะ ประมาณนั้น แต่โชคดีก็อย่างที่บอกไปคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันมีความโชคดีที่มีคนเขารู้ว่าคุณอยากทำอะไร เราก็จะได้ไปพบเจอกับคนที่ จิตใจดี คนที่ศีลเสมอกันมาคอยบอกคอยสอนคุณนะคะ ทำให้คุณ มีโอกาส ที่ดี มีกำลังใจที่ดีที่จะทำสิ่งใหม่ บางท่านตั้งใจจะเปลี่ยนงาน นะ ตั้งใจที่จะ ออกจากเซฟโซนลองไปทำงานใหม่ๆ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในช่วงเดือนนี้ บางคนเปลี่ยนสายงานเลยเนาะ สายงานจากเดิมเป็นสายงาน ทาง เป็นสายงานออฟฟิศหรือสายงานอะไรก็ตาม คือเปลี่ยนเลยอะ ข้ามขั้วเลย แต่ก็โชคดีในการเปลี่ยนของคุณเนี่ย คือมันมีคนเชื่อไงว่าคุณสามารถทำได้บางทีเนาะ ที่ผ่านมาเราอาจจะเหมือนกับไม่สำเร็จ เพราะคนอาจจะมองว่าเราไม่มีประสบการณ์ แต่เดือนนี้คือมันโชคดี คุณไม่มีประสบการณ์ก็มีคนกล้าที่จะเสี่ยงให้คุณได้มาลองทำด้วยกัน มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเนี่ยนะคะ เรื่องความรักก็เด่นจะมีเสน่ห์ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลย มีคนแอบรักแอบชอบด้วย เผลอๆอาจจะเป็นคนที่เราเนี่ยแหละไปขอคำปรึกษาจากเขา เรียนด้วยกัน รู้จักกันนะคะ ติดตามกันผ่านทางโลกโซเชียล เพราะเราชอบอะไรเหมือนๆกัน ก็เริ่มอาจจะมากดไลค์กดหัวใจ เริ่มส่อง เริ่มติดตาม เริ่มให้กำลังใจคุณ เริ่มแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขากำลังสนใจ และอยู่เคียงข้างคุณอยู่ คือมันได้รับกำลังใจอะอย่างเต็มเปี่ยม มันชื่นใจเหลือเกินประมาณนั้นน่ะนะคะ ชาววันเสาร์ เผลอๆเนี่ย ถ้าใครที่มีแฟนอยู่แล้ว บางทีเราก็อาจจะไปทำให้ คนใกล้ตัวเขามาแอบชอบเรากลายเป็นระวังจะไปดึงคนที่3เข้ามาในชีวิตด้วยละกันนะ ประมาณกลางเดือนปลายเดือนไปแล้วเนี่ยเรื่องเงินอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับช่วงต้นเดือนเนาะเพราะหลายท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เอาเงินไปลงทุนและนะคือด้วยความเป็นเด็กถือไม้เท้าเนี่ยมันเป็นการลงมือทำแล้วเป็นการลงมือทำแต่ว่าเราก็ยังไม่มีประสบการณ์เนาะเรายังไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนแต่เรามีความเชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะทำได้นะคะเราก็เริ่ม ถึงเวลาที่ลงมือทำบางท่านลงทุนเอาเงินลงเรียนเอาเงินไปเหมือนกับว่า ไปต่อยอดนะคะไปทำให้มันดีขึ้นอ่ะมันก็เลยอาจจะหมดเงินค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงนี้หรือหลายท่านมีเกณฑ์ที่ต้องปรับบุคลิกตัวเองปรับภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อให้เหมาะสม กับสิ่งที่เรากำลังทำเพื่อเขาเรียกว่า ปรับปรุงตัวเองเพื่อดึงดูดสิ่งใหม่ๆเข้ามามันก็เลยจะเป็นการหมดเงินไปกับการ ซื้อสิ่งของที่เป็นประโยชน์ให้กับชีวิตให้กับอนาคตคือเราจะไม่ได้ใช้เงินไปกับความฟุ่มเฟือยนะคะทุกอย่างที่คุณใช้เงินไปเนี่ยก็จะเหมือนกับคุณประเมินมาแล้วนะว่ามันจะต้องส่งผลดีให้กับชีวิต เป็นการลงทุนถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้กำไรแต่มันก็ ต้องได้กำไรชีวิตต้องได้ความรู้ใหม่ลงเรียนลงอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ ไปทำเลยเนาะแต่ว่าเราได้ความรู้มาซึ่งอนาคต จะต่อยอดหรือไม่เรารู้สึกว่าเราได้ความรู้มาแล้วมันจะเป็นความรู้สึกที่เราใช้เงินไปกับการซื้อโอกาสให้กับตัวเองประมาณนี้มากกว่าเนี่ยค่ะสิ่งที่ทำเริ่มมีความโดดเด่นมากขึ้นและ มันอาจจะยังไม่สำเร็จซะทีเดียวแต่ว่ามันก็มีความโดดเด่นมีความยุติธรรมกับความตั้งใจที่เราทุ่มเทมานะคะแล้วก็เริ่มมองเห็นลู่ทางมากขึ้นว่าจะเปลี่ยนทิศทางไปในทิศทางไหนเปลี่ยนทิศทางใดให้มันเหมาะสมกับชะตาชีวิตของเราเนี่ยค่ะความยุติธรรมกับสิ่งที่เราทุ่มเทมันเกิดขึ้นแน่นอนส่วนใครที่กำลังจะไปทำสัญญาธุรกรรมใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นการซื้อสิ่งของมีค่าทรัพย์สินมรดกการทำเอกสารเกี่ยวกับราชการการ ทำเอกสารที่จะเดินทางไปต่างประเทศการทำเอกสารสำคัญนะคะกฎหมายอะไรแบบเนี้ยนะมันก็จะเริ่ม มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใครรอคอยพวกเรื่องวีซ่าหนังสือเดินทางอยู่เนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ยสมหวังแล้วนะคะประสบความ สำเร็จแล้วแล้วก็ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของ เขาเรียกว่า ช่องทางในการจะ ทำมาหากิน เพิ่มเติมอาจจะรอเซ็นสัญญาเพื่อที่จะเซ้งกิจการ ก็จะสำเร็จแล้วนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับชาววันเสาร์ทุกท่านสวัสดีค่ะ